สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมตู้ V3 อีกหนึ่งรอบที่ลูกค้าสั่งจองถือว่าเยอะ แล้วก็สั่งจองที่ว่าออเดอร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวนี้แต่เราก็เร่งทำทุกวันนะครับอาจจะมีการเลื่อนส่งคาดเคลื่อนวันสองวันหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับกับลำโพง V3 1x1 นะครับ 1x1 ลำโพงรุ่น V3 กับสินค้าราคาโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เรานำเสนออีกหนึ่งคลิปนะครับที่ลูกค้าถือว่าสั่งมา เราก็เร่งทำให้ทุกวันนะครับกับลำโพง V3 1x1 ความเหมือนที่แตกต่างกับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานชุดนี้นะฮะกับราคาประหยัดกันนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ชุดแขวนโรงงานสลักโรงงานนะครับลูกยางกันกลิ้งแล้วก็หูจับเหล็กครับตัวนี้นะครับนี่รุ่น V3 นะครับพิเศษแต่วันนี้มีชุดแขวนด้านหลังครับเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ครับ ชุดแขวนเป็นตะแกรงของโรงงานครับชุดแขวนโรงงานนะครับตัวนี้นะครับพร้อมสลักลูกปืนตัวนี้ สลักเสียบตัวนี้ครับข้างหลังครับสีระเบิด Epoxy TOA นะครับนี่ครับสีน้ำตาลนะครับรุ่นคลาสสิกนะครับความเหมือนที่แตกต่างพิเศษวันนี้สั่ง4ใบแถมเฟรมแขวนฟรีนะครับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสินค้ากับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับนี่ครับเราอัปเดตทุกวันนะครับนี่ฮะเร่งประกอบทุกวัน1x1 12 นิ้วนะครับ12 นิ้วรุ่น 1x1 รุ่น V3 ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนี่ครับที่ลูกค้าสั่งเยอะนี่ก็เร่งประกอบครับวันนี้วันที่ 29 สิงหาคมนะครับ เร่งอัปเดตทุกวันเร่งประกอบทุกวันนะครับนี่ครับให้ลูกค้าได้รับสินค้าทันตามกำหนดเวลา ที่สั่งจองครับนี่ฮะ นี่เรากำลังเร่งประกอบครับประกอบดอกประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ครับสเปคคอนหลบฝนนะครับตัวนี้เพิ่มพิเศษอีกประมาณ100 กว่าบาท นี่นะครับ ชุดแขวนโรงงาน นี่ครับ เป็นราคาตู้เปล่านะครับ 2,790 บาท เป็นตู้เปล่านะครับ ราคาประหยัดกันนะครับส่วนใหญ่ก็สอบถามได้ตามรายละเอียดตัดด้วย CNC ครับตัวนี้ นี่นะครับ ดูเนื้องานครับ แสงอาจจะไม่พอเท่าไหร่ครับแสงอาจจะมืดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็สอบถามข้อมูลได้ตามรายละเอียดเลยนะครับสอบถามข้อมูลได้ตามรายละเอียดต่างๆที่เราอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับ 0856313001 มีทั้ง V1 V2 แล้วก็ V3 วันนี้เรานำเสนอชุด V3 นะครับเนี่ยเร่งประกอบทุกวัน นะครับ 0856313001 ครับนี่ครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เรามาดูนะครับเนี่ยเป็นตะแกรงแบบไหนครับ ตะแกรงตัวนี้นะครับตะแกรงหนา พร้อมฟิลเตอร์โรงงานครับตัวนี้นะครับ รุ่น1x1ครับ12 นิ้ว V3 ครับเนื้องานเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆชัดๆเลยครับ ไม้อัด AA ครับตัวนี้นะครับตัดด้วย CNC ครับ CNC สวยๆครับตัวนี้คุณภาพ นะครับเนี่ยตะแกรงปั๊มพินเตอร์โรงงานนะครับ เนี่ยกอดเนื้อไม้ครับตัวนี้ เนี่ยตะแกรง เวลาแขวนเสร็จก็เป็นประมาณนี้ครับเวลาเราขึ้นเอาขึ้นแขวนนะครับ 2,790 บาทนะครับสีน้ำตาลลายคลาสสิกนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นะวันนี้ก็ 29 สิงหาคมใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ เรามีสินค้าใหม่โปรโมชั่นต่างๆให้ได้เลือกชมกันตลอดทั้งเดือนนะมีโปรต่างๆโปรดีทีเด็ด ความเหมือนที่แตกต่างนะครับแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่ได้เลือกชมกันนะครับ2x2 4x4 แล้วก็ 8x8 นะครับให้เลือกชมกันกับราคาหลายรุ่นหลายแบบนะเพิ่มเติมที่คุณภาพเนื้อไม้นะครับอัปเดตขึ้นมาส่วนราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองนะครับนี่ครับ ดูรายละเอียดกันนะให้ได้ชมกันมีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคา หลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งจอง รายละเอียดเบอร์โทรที่ ข้างล่างเลยนะครับ 0856313001 แต่ติดตามผ่านช่อง Facebook ได้ที่ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่หรือว่าที่เพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานี Facebook กบลทิพย์แก้วเนตรหรือว่าติดตามได้ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอครับกดไลค์กดแชร์เข้าไปกด Subscribe ได้ตามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกับลำโพงเสียงกลาง 1x1 12 นิ้ว V3 นะครับ 2,790 บาทที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีนะครับ